สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้วิชาการหว่านข้าวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกก็นึกว่าจะเป็น ใช้ กำแล้วหว่านทั่วๆไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปีที่แล้วผมก็เคยเคยลองทำมาแล้ว แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ หมายถึงว่าข้าวไม่ค่อยขึ้นรวงแตกกออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้ผมก็ตาสว่าง โดยการที่ ปรมาจารย์การหว่านข้าวของของคนแถวนี้นะครับ คือพ่อใหญ่เคนว่างั้น คนเสื้อเขียวๆเมื่อกี้นะครับ เขาได้สอนผมมา ว่าต้องทำยังไงนะครับในในวิธีหว่านข้าวนะครับ อันนี้คือบรรยากาศในการหว่านข้าวนะครับ ก็น้าชายผมเนี่ยนะฮะ มีเครื่องทุ่นแรง ซึ่งมันก็ดีนะครับ ดีมากเลย ก็คือเป็นเครื่องพ่นข้าวนะครับ ก็คือเอาข้าวใส่ถังขาวๆข้างบนนะครับ แล้วก็ สตาร์ทเครื่องพ่นเลยพ่นก็เราก็พ่นให้ทั่วๆ พื้นที่นะครับ ก็ กะกะเอาก็ได้นะฮะ ประมาณนั้น แต่ว่าที่ผมเซอร์ไพรส์นิดหน่อยก็คือไม่นิดหน่อยหรอกก็เป็นเทคนิคเลยแหละ เนี่ยนะครับ คือการหว่านข้าว ก็คือต้องกำข้าวขึ้นมาในมือ แล้วก็กำให้แน่นนะครับ แล้วก็ ปล่อยนิ้วไปสองนิ้วนะฮะ แล้วให้ข้าวมันออกที่ช่องตรงนั้นนะครับ แล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงข้าวออกไป ก็คือโยนข้าวนะครับ เออหว่านข้าวนะฮะ ประมาณนั้น ซึ่งผมก็โอเค เอ่อเขาบอกว่าวิธีนี้มันจะทำให้ ข้าวข้าวมันจะแตกกอได้ดี แล้วก็ไม่หนาแน่นจนเกินไป แล้วก็ไม่ถี่จนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลังจากเราหว่านข้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมาไถไถกลบเอ่อไถไถไถกลบอีกทีนะครับ